สวัสดีครับเกิดผม Bankgarmo เกมแคสเติมแคสเกม Umamusume Pretty Derby อีกเช่นเคยผมนะวันนี้ ผมจะมาทำคลิป Taurus Cup รอบ Final ครับผมนะใช่แล้วผมผ่านเข้ามาถึงรอบ Final แล้วผมนะ ผมผ่านด่านที่หนึ่งรอบที่สอง แล้วตอนนี้ก็รอบ Final ครับผมนะ โดยรอบ Final นี่ก็จะต่างไปจากสองรอบที่แล้วผมนะสองรอบที่แล้วคือเราจับคู่ quick match ใช่ไหมแต่ว่ารอบ Final คือเราลงทะเบียนไปแล้วก็ส่งชื่อไปครับผมนะ มันก็ใช้เวลาคำนวณและจับคู่หลายชั่วโมง แล้วก็ส่งผลมาเลยครับผมนะ คือตอนนี้ผลมันมีอยู่แล้ว ผมแค่กดเข้าไปดูว่าผมได้ที่หนึ่งที่สองหรือที่สามครับผมนะ ก็ต้องมาลุ้นกัน โดยทีมของผมมีเปลี่ยนไปจากรอบที่แล้วเหมือนกันนะ ก็คือรอบที่แล้วผมแพ้เพราะโกชิปบ่อย ผมก็เลยตัดสินใจครับผมนะ เอาไนท์เนเจอร์ออก แล้วก็ใส่โกชิปของตัวเอง ซึ่งผมก็ train มาไม่กี่วันเองครับผมนะ ผมแพ้โกชิปบ่อยมาก ผมเลยคิดว่าเออผมต้องมีโกชิปในทีมว่ะ ไม่ไหวแล้ว ผมก็เลยไปทำโกชิปตัวนี้มา แล้วก็เอามาเล่นในรอบนี้ด้วย โกชิปตัวนี้ผมลองในรอบที่สองมาแล้วผมนะ ชนะอยู่นะ ชนะหลายรอบอยู่ กลายเป็นว่าตอนนี้ทั้งสามม้าของผมนี่คือชนะได้ทั้งหมดครับผมนะ อยู่ที่ใครจะเป็นผู้ชนะ สับกันไปสับกันมาบางทีโอกุริชนะลูดอฟชนะ แล้วก็โกชิปก็มีชนะบ้างครับผมนะ ผมไม่มี debuff แล้ว ไม่แน่ใจว่ามันเป็นผลดีหรือผลเสียยังไง ก็อย่างที่ผมบอกไปครับผมนะว่านี่คือประสบการณ์ครั้งแรกของผมทั้งหมด ดังนั้นนี่คือการเรียนรู้ แต่ว่าเมื่อมาถึงรอบสุดท้ายตอนนี้ก็มีแค่สามอย่างครับผมนะของรางวัลว่าจะได้ที่หนึ่งที่สองที่สาม แข่งกันสามทีม ใครจะได้ที่ไหนคือได้รางวัลแน่ๆเออ แต่ว่าจะได้รางวัลที่เท่าไหร่หนึ่งสองหรือสามครับผมนะ ผมคิดว่าผมอาจจะได้สาม <laughs> มั้ง เออต้องมาลองกัน โดยผมก็อยู่ที่เกรดกรุ๊ป A ครับผมนะ มันจะมีกรุ๊ป A กรุ๊ป B ของรางวัลต่างไป โดยกรุ๊ป A ที่หนึ่งนี่โหถ้าชนะได้เกียรติยศมากมาย ผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมมันให้เกียรติยศแค่ที่หนึ่งที่สองที่สามไม่ได้มั้งเหรอ เอาไปทำไมทั้ง Taurus Gold Silver ไม่แบ่งให้ที่สองที่สามบ้าง <laughs> ใช่ไหม ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่แน่ที่สองอาจจะได้ก็ได้ แต่ว่ามันคือมัน ใส่มาเหมือนกับว่าที่หนึ่งได้อยู่คนเดียว ไม่แน่ใจเหมือนกัน เออ แต่ว่าตั๋วก็จะมีนี่ผมนะ ได้รางวัลตั๋วเปิดตัว ตั๋วเปิดการ์ดห้าอย่างละห้าแล้วก็ได้เพชรพันห้าก็คือมันตีหนึ่งเลยครับผมนะ รูปปั้นสามสิบอันค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตังอีกเป็นแสนครับผมนะ แล้วก็คริสตัลอีกสองหมื่นห้าที่สองก็จะลดลงมาผมนะเหลือแค่สี่ใบเพชรเหลือพันสองที่สามก็ลดลงมาอีกเหลือแค่สามใบ แล้วก็เพชรเหลือเก้าร้อยครับผมนะ ซึ่งถึงจะได้ที่ไหนมาถึงตรงนี้แล้วก็ยินดีแล้วผมนะได้ของฟรีค่อนข้างเยอะอยู่ อืม แต่ถ้าเป็นกรุ๊ป B ก็จะเหลือแค่สามใบแล้วก็ได้เพชรพันหนึ่งครับผมนะ แล้วก็เลื่อนลงมาที่สามก็ได้แค่หนึ่งใบแล้วก็เพชรห้าร้อย ถึงได้บอกว่ากรุ๊ป B ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เออถ้าจะมาเล่นจริงก็กรุ๊ป A ไปเลยครับผมนะ ได้ไม่ได้ก็ช่างมัน ขอแค่เข้ารอบสุดท้ายได้ ซึ่งเอาจริงๆหลังจากที่ผมได้ลองเล่นมา การเข้ารอบสุดท้ายอาจจะไม่ใช่เรื่องยากขนาดนั้นผมนะถ้าเกิดว่าท่านเตรียมสาวม้ามาดีพอ เออเราไม่จำเป็นต้องชนะทุกรอบ ไม่จำเป็นจะต้อง อาจจะชนะแค่ครั้งเดียวรอบหนึ่งขอแค่ชนะสามครั้งก็ผ่านหนึ่งรอบหนึ่งรอบสองมาได้ ขอแค่เข้ารอบสุดท้ายยังไงก็ได้ของดี เออ ดังนั้นมาเล่นที่กรุ๊ป A ผมนะ และผมก็เห็นหลายคนไปลงกรุ๊ป B แต่ว่าไม่รู้ว่าต้องใช้แค่ม้า rank B เท่านั้น ซึ่งม้า rank B บางทีทำยากแล้วหลังๆ เรามีการ์ดดีเกิน ทำอยู่ใน rank B ไม่ได้มันเลยไป A หมด <laughs> ทำยากขึ้นอีกอะไรแบบนี้ทำ A ยังง่ายกว่า เออ อ่ะ งั้นก็มาดูกันนะผมนะว่าผมจะได้ที่เท่าไหร่ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน มาลุ้นเป็นพร้อมกันนะผมนะ โอเคมา อ่า เสียว ที่สามไม่เป็นไรแหละ ไม่ได้ซีเรียส ถือว่ามาเอาประสบการณ์ แต่ถ้าใครอยากโชคดีเหมือนผมครับผมนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์แล้วกดกระดิ่งกันด้วยครับผมนะ ดวงผมอาจจะส่งผ่านไปที่ท่านถ้าเกิดท่านกดโอคือเราไม่รู้ด้วยไงว่าเจอจับกลุ่มกับคนที่เก่งมากน้อยแค่ไหน แต่โอกุริแคปผมมันดับหนึ่งเฟฟนะ อืม ไม่แน่นะ ไม่ลุ้นเนี่ยโคตรลุ้นเลยแม่ง <laughs> แต่ว่าโอ้รอบ final คือปรับ mood ให้ทุกคน great หมดอะ รอบที่ผ่านมานี่คือยังมี random ครับผมนะ แต่ว่ารอบ final คือทุกคน great หมดโอเค ดังนั้นไม่มีใครอารมณ์บูดทุกคนใช้ความสามารถได้เต็มที่
いちばん人気は
ดูหนังสือได้ไหม
オグリキャップ。
หนังสือบอกว่าตัวเต็งก็ยังเป็นผมอยู่นะอ้าวกูได้ที่หนึ่งวะเนี่ย
ない仕上がりですね。前を見つける先行策で勝利をつかんでほしいですね。
ใช่เปล่า ต้องมาดูครับผมนะ Taurus Cup ครั้งแรกในชีวิตครับผมนะ ผมได้ที่หนึ่งปะวะ เดี๋ยวเราว่าที่สองที่ผ่านมานี่คือแบบลำบากมาก ผมชนะห้าครั้งไปรอบหนึ่ง วันรอบสองวันที่สองผมชนะห้าครั้งไปรอบหนึ่งนอกนั้นผมชนะแค่สองครั้งหมดเลย ผมไม่ถึงสามด้วยซ้ำ <laughs> ดังนั้นกลัวอยู่ผมนะ แต่ว่าดูแล้ว อืมไม่แน่นะ เออ แล้วก็ให้ดู gold chip หน่อยครับผมนะ
きゅうばん人気
gold chip ที่ผมทำมา
さんばんナイスネイチャー、実力は否定できません。
คือแบบทำฉุกละหุกเลย เพราะว่าเห็นทุกคนแม่งเล่นกันหมด
にばん人気は
ดูก็เลยทำมาบ้างนี่ gold chip ใครนี่
よんばん
gold chip ผมใช่ไหม
ゴールドシップ。
一番人気こそ譲りましたが、素質は負 けていませんよ。
ไม่ใช่ดิ stat ไม่ใช่ละ gold chip ใครฟะ
ろく ばん
gold chip ผมนี่ speed เกือบเต็มครับผมเนี่ย
オグリキャップごばん人気です。はちばん
มันไม่ได้เขียนชื่อไว้เหรอ
ゴールドシップ
อ๋ออาโกลอาโกลโอเค
よんばん人気です。
これ以上ない仕上がりですね。
นี่ gold chip ผมครับผมนะ speed เกือบเต็ม
ななばん人気はいちばん
เออแล้วก็
ゴールド
medium S
ちょっと厳しいメンバーですが、
หลักๆคือเอาแค่สองอันนี้ครับผมนะ
健闘を期待したいです。
แล้วก็มี red chip ปั๊มซัมไอรอลแล้วก็ skill skill ค่อนข้างจะน้อย มัวแต่ไปเน้น status มากเกินต้องทำใจครับผมนะ เออ ก็มาดูกันนะผมนะผมชนะไหม นี่พยายามถ่วงเวลาไม่กดเพราะว่าตูเสียว <laughs> วิทถือว่าใช้ได้นะ เพราะว่านี่เป็นตัวที่วิทเกือบดีที่สุดในทีมแล้วมั้ง
ごばん
อ๋อมันกดอย่างนี้ได้นี่เออง่ายดี
シンボリルドルさんばん人気です。
แต่ผมไม่รู้ว่าผมทำรูดอฟตัวนี้ได้ยังไงมันขาดอย่างเดียวแค่ medium S
これ以上ない仕上がりですね。芝のコー スで力を十分発揮できそうですね。
status แม่งแหลมมากผมไม่แน่ใจ ตัวนี้ทำตั้งแต่เนิ่นๆด้วยมั้ง เออ รูดอฟนี่เขาเรียกว่าแบกผมได้เยอะมากตอนที่โอกุริมาไม่ถึงเพราะโอกุรินี่วิทน้อยไปหน่อย
いちばん人気にばんオグリキャップ。
これ以上ない仕上がりですね。
บางทีหลายครั้งที่ skill ไม่ติดพอ skill ไม่ติดนี่ก็แพ้เลยผมเนี่ย
最後の直線での粘り強さには
อ่าโอเค
目を見張るものがありますね。
มาดูกันว่าผมจะได้เท่าไหร่หนึ่งสองหรือสาม let's go baby ฮู้ it's time จอมใหญ่ไปปะ เออเดี๋ยว อ่ะเจเห็นเต็มๆ เคมา โอกุริผมที่เป็น S อันดับหนึ่ง รอบนี้เราแข่งกันครั้งเดียวผมนะไม่มีแล้วนะไม่มีแบบว่าแข่งกดครั้งหนึ่งแข่งได้ห้ารอบไม่ใช่อันนี้คือรอบเดียวจบครับผมนะใครได้ที่หนึ่งชนะจบ ดังนั้นเราจะมารู้กันแบบ real time ไม่มีการเร่ง speed นะ Let's go come on man แต่พูดงั้นพูดงี้เจมินายครับก็จะมาในอีกไม่ถึงเดือนหนึ่งนะสองสามอาทิตย์ก็จะมาแล้วแม่งมาไวเกินหาได้ทำไม่ทันแล้วเนี่ย แต่อย่างน้อยตอนนี้ผมรู้แล้วว่าต้องทำอะไรบ้างอืมประสบการณ์เยอะมากตัวผมนี่เต็งหนึ่งกับเต็งสาม Come on man ต้อง win Let's go ห้าม late start สวย mood ดีไม่ค่อย late start เท่าไหร่ มั้งไม่รู้เกี่ยวปะ <laughs> โอเคเปิดมาชูสเต็ปครับผมนะ ด้วยความที่ไม่มี front จะเลือกคนหนึ่งไปเป็น front แล้วผมก็ได้เป็น front ใครที่ได้เป็น front จากการที่ไม่มี front นี่คือได้เปรียบมาก ผมได้เป็น front ด้วย เออเวลาไม่มี front มันจะมีเพจตัวหนึ่งจะนำโด่งแล้วผมก็เป็นเพจที่นำโด่งอันนั้น แต่ว่าก็ไม่ห่างเท่าไหร่นะ ข้างหลังก็ตามไวอยู่ โอกุริที่เป็น S ของผมมันเต็งหนึ่งอ่ะก็เลยโอเค รู้สึกว่า ค่อนข้างโอเคแต่ก็ไม่ไม่ใช่ว่าจะชัวร์เหมือนกัน Come on man โกชิปอยู่สูงไปป่ะ เออลงต่ำหน่อยก็โอเค ทำไมขึ้นมาสูงขนาดนั้นปกติจะอยู่ข้างหลังๆลูดอฟจริงลูดอฟควรจะอยู่หน้าโกชิปหน่อยแต่ก็โอเค <laughs> ตอนนี้โอกุริก็ยังวิ่งได้ดี โอกุริ ถ้าติดเทลเฮลไฮก็จะดีแต่ต้องติด skill ครบสามครั้งตอนนี้ได้แค่ไฮแลนเดอร์ โกมานหรืออะไรติดมั่งยังเนี่ย ไม่แน่ใจ skill proc ทันหรือเปล่า โกโฮมสเปเชียลลิสแล้วผมนะโกชิป สองคนนั้นเหมือนเจ้าไนเนเจอร์มาใช่ไหมผมมีผมแค่คนเดียวที่ได้เอามารู้สึก ก็มาลองดูว่าผมจะวิ่งได้ถึงไหม เออมีไนเนเจอร์สองคนเอามาทั้งสองคนผมไม่เอามาคนเดียว ผมเร่งอย่างเดียวผมนะตอนนี้ชนะอย่างเดียวพอ no debuff ชาวบ้าน ต้องหวังว่าความสามารถของเราจะเหนือโดน debuff ช่างมันโกชิปก็พุ่งขึ้นมาผมว่าอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากโอกุริชนะได้หรือโกชิปจะแซงมา กลายเป็นว่าโกชิปที่ผมทำมา last minute นี้อาจจะนำทางผมชนะได้เนี่ยแต่โอกุริก็นำโด่งแล้วแต่ไม่แน่เพราะว่าที่สองจะติดไทอันแป้นพอมันใช้แล้วมันใช้แล้วแต่ไม่ได้ตามทันโอ้โหอย่าบอกนะ โอ้โกชิปโอ้โหโกชิปจะแซงด้วยซ้ำเนี่ยโกชิปที่ผมทำมาแบบจุลหกนี้ทำได้ดีมาก ผมชนะครับผมนะ let's go baby ได้ที่หนึ่งและที่สองด้วยได้ และผู้ที่ชนะได้ที่หนึ่งครั้งสุดท้ายของ Taurus Cup ก็คือโอกุริที่ผมทำเป็นเอสหลักมาตั้งแต่แรกครับผมเนี่ย สุดยอดมากหนู จบแล้วใช่ไหมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่มีแล้วใช่ไหมก็คือจบเลยผมชนะแล้วคือจบเลย Taurus Cup ที่หนึ่ง let's go หนึ่งในหนึ่งหมื่นโอ้ ใช่ไหมเป็นที่หนึ่งจากหนึ่งหมื่นผู้เข้าร่วมกว่า let's go มาได้ที่หนึ่ง let's go baby เป็นครั้งแรกผมเสียวมากผมนะอะไรหลายอย่างที่ผมไม่รู้แต่ว่าผมก็ทำจนได้ผมนะ let's go ดังนั้นในอนาคตถ้าเกิดผมจะทำคลิปสอนอะไรเกี่ยวกับเทคนิคการลงครับอะไรนี่พวกท่านเชื่อถือได้นะเพราะว่าผมชนะ <laughs> เออ เพราะอย่างที่บอกไปผมนะที่ครั้งนี้ผมไม่ทำเทคนิคคลิปเทคนิค Taurus เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าผมจะทำได้ขนาดไหนนี่เป็นครั้งแรก แต่ว่าก็เห็นแล้วผมนะว่าผมมาถึงที่หนึ่งจุดได้ let's go baby รางวัลใหญ่วู้ เคลมา ปุ้ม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 ได้เนี่ยก็ยังงงว่าทำไมมันได้ทั้งหมดเลยคือเอา silver กับ bronze ให้ที่สองที่สามเขาหน่อยก็ไม่ว่าเนี่ยเพราะเวลาผมใส่ก็ใส่แต่โกกับแพลตินัมบอกว่า <laughs> แต่ก็เนี่ยผมนะตั๋วห้าห้าพันห้าโหแต่ผมเก็บนะผมยังไม่เปิดเก็บไว้เปิดเซยุนมั้งน่าจะเปิดเซยุนสกายตัวต่อไป แต่ก็เรียบร้อยผมนะคือการเดินทางอย่างยาวนานตอนนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยผมนะเมื่อท่านผ่านรอบสุดท้าย หน้าจอจะเหลือแค่นี้สามารถ replay แมตช์สุดท้ายได้นี่เออ เอาไว้ดูว่าเราได้ที่หนึ่งยังไงครับผมนะกด replay ได้ โอ้โหแต่ว่าต้องไปใส่ยศโชว์แล้ว <laughs> ได้ Taurus Cup มาไหนยศอยู่ไหนเอ้ยต้องไปกดรับก่อนไหมต้องไปกดรับก่อนโอเค โอ้ยเห็นผมนะผมเป็นผู้ชนะเลิศแห่ง Taurus Cup มันก็ไม่มีนี่มันก็มีอยู่แล้วเพราะว่าถ้างั้น อยู่ไหนอ่ะ ใส่โชว์เย่ Taurus Cup แพลตินัมเย่ อย่างหล่อ เค King of Taurus Cup ครับผมนะ สถานีต่อไปเจมินายครับ ผมก็อาจจะทำอาจจะเน้นมากขึ้นเพราะรอบนี้ยาวเล่าชุลหกมาทำตอนช่วงวันท้ายๆแต่ว่ารอบต่อไปนี่นายเตรียมตัวพร้อม ก็โอเคผมนะคือการแข่ง Taurus Cup ทั้งหมดครับผมนะ ผมชนะ final และเป็นที่หนึ่งในจำนวนคนหมื่นกว่าในบล็อกที่ผมอยู่ครับผมนะก็โอเค ก็ขอบคุณทุกท่านที่ตามชมมาตลอดครับผมนะ แหลมมาก รู้สึกภูมิใจ เราสามารถ ทำม้าที่ชนะ ถ้วยรางวัลได้ สุดยอดจริง feeling good แล้วก็โอเคใครชอบคลิปนี้แล้วแชร์ก็เมนต์เป็นกำลังใจให้ผมสำหรับงานเกิดใครอยากดูผมเล่นเกมนี้ต่ออะไรก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะสวัสดีก่อน goodbye ใหม่ good night.